สวัสดีเพื่อนๆยามบ่ายนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี พรานอีสานด้วยนะครับผม ได้เวลาอีกเช่นเคยครับ นี่ครับผม บ่วงซิ่งนะครับผม ถือดีๆก่อนนะครับผมนี่นะครับผมทำจากสลิงขนาดหนึ่งมิลนะครับผม เล็กใหญ่เอาอยู่ไม่มีขาดนะครับผม เดี๋ยวปีนี้ แฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี พันธุ์แท้เนี่ย รอได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหมาย ตรงนี้กันเลยนะครับผมเดินผ่านมาเกือบเดินเตลิดนะครับผมนี่นะครับ ผม มาเจอวันนั้นนะครับผม ผมแกะรอยเห็นทางหนูสัญจรอยู่ รอยทางหนูสัญจรมันเดินอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทางหนูสัญจรมันเป็นยังไงนะครับผม อันดับแรกเลยผมต้อง ล้างบ่วงก่อนนะครับผมล้างก่อน แช่ไว้ก่อนสัก อุ้ยเอาได้ไหมนะ เจริญละจมแล้วพี่น้อง ไอ้ อือหือ เนี่ย แช่ไว้สักพักหนึ่งนะครับผม ดับกลิ่นคาวหมาแมวกลิ่นมือเรานี่แหละครับผมสำคัญ เพราะว่า สิ่งที่เราจะไปหาเขาจมูกไว้นะครับผมนี่ นู่นนะครับหมายของเราไปนู่น นู่นปลายนิ้วมือดงข้าวโพดนู่นนะครับผม ยาวไปนู่นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม เดี๋ยวแช่ บ่วงไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับผม พอประมาณนะครับเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น รอบดักปลาของ น่าจะเป็นเจ้าของ เจ้าของพื้นที่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับทางหนูสัญจรจะเดินลัดเลาะมานี่นะครับผมนี่นะครับ หลายๆคนอาจจะสังเกตไม่เจอนะครับผมนี่นะ ทางเขาจะเดิน ออกจากนู่นมานี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง ปักไว้สักหลังนะครับผม การ ใส่ บ่วงนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับผมหลายๆคนก็อาจจะ ดูคลิปที่ผมทำไปแล้วนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับผม โอเคครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับผม หนึ่งหลัง ยาวไปนู่นนะครับผม ทางหนูสัญจรนี่ มันจะเดินแบบว่า เดินละเอียดนะครับผมเดินละเอียดยังไงนะครับผมเขาจะค่อยๆเดินไม่รีบไม่ร้อนนะครับผมดังนั้นการถูก ถูกบ่วงนี่ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ เราอาศัยลูกฟุกนะครับผม เดี๋ยวไปดูดงข้าวโพดกันนู่นนะครับ ทุกอย่างมันมีทางเข้าทางออกของมันนะครับผม ฝนเพิ่งตกไป เมื่อเช้านะครับผม จะเห็นทางหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ผมพาเข้าไปดูข้างในป่าอ้อยนะครับเอ้ยป่าข้าวโพดนะครับผม นะครับ เนี่ยสังเกตดูได้จะเห็นรอย กัดข้าวโพดนะครับผม จริงๆแล้วที่แบบนี้เนี่ย ถ้าเรา ใส่บ่วงก็จะถูกยากนะครับผมแต่ถ้าถูกก็ตัวใหญ่นะครับผม มันเหมาะสำหรับการ สั่นตอกนะครับผม โอ้ ตอกมาสั่นแล้วก็ จัดการด้วยปืนผานี่แหละครับผมจะเหมาะที่สุดแต่ก็ต้องสายตาดีนิดนึงบางทีหนูบางตัวเนี่ยเวลามันเข้าตอกเนี่ยมันจะเข้าแบบช้าๆนะครับผมค่อยๆมาแต่บางตัวก็วิ่งมาชนิดที่ว่า ตกใจกันเลยทีเดียวนะครับผม ไม่เห็นร่องรอยนะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างรกนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ลงไปคูนู่นกันเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวจนเกินไปเดี๋ยวผมหยุดคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวเจอหมายเด็ดๆผมจะ ปล่อยคลิปต่อนะครับผม สำหรับหมายตรงปลายที่มือนู่นนะครับผมผมได้ วางกองกำลังไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อสองวันก่อนนะครับผม เหลืออยู่ในโซนนี้เดี๋ยวเราไปเลาะดูกันนะครับผม เดินเลาะมาเรื่อยจากนู่นนะครับผม มาเจอ ของอร่อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ บักสีดา หรือว่าฝรั่งนี่เองครับผม น่าจะเป็นฝรั่งพื้นบ้านนะครับผม เดี๋ยวผมเจอลูกอร่อยแล้วผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ วาง เครื่องมือไว้หน่อย มีหลายลูกอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่มันโดนฝนนะครับ เนี่ย มันโดนฝน น่าจะกินไม่ได้นะครับผม นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปลุยกันต่อ